มาแล้วครับฟุตบอลนักเลง EP 1นะครับระหว่างทีมชาติออสเตรียนะครับกับทีมชาติสกอตแลนด์นะครับปะทะกันนะครับ ไม่รู้ว่าเล่นสนามหลังบ้านใครนะครับ แต่มันคือการแข่งขันนะครับ EP ที่1นะครับ ทีมชาติสกอตแลนด์เป็นผู้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ เป็นการแข่งขันฟุตซอลทางบ้านนะครับมันนับเป็นฟุตซอลไหมนับเป็นสตรีทฟุตบอลแล้วกันนะครับ แต่นี่คือบอลนักเลงครับเพราะงั้นไม่มียิงรองแน่นอนและไม่มีเล่นเบาแน่นอนครับ สกอตแลนด์ได้ขึ้นบอลยิงก่อน เป็นฝั่งของออสเตรียได้บุกมาบ้างครับยิงลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับเป็นฝั่งสกอตแลนด์บุกขึ้นพลิกไปพลิกมาครับบอลแบบนี้แล้วมีเตะโอ้โหเตะหลอกแล้วโอ้โหชนขาตัวเองเข้าโกลเลยครับแม่ ท้องแต่หัวครับรองเท้าไม่ดูเลยครับบอลเข้าโกไปแล้วครับ เอาแล้วได้ตั้งเขี่ยลูกใหม่ครับต่อบอลกันนะครับสำหรับทีมชาติออสเตรียนี่มีควายหลอกครับมีท่าเยอะแล้วยิง ต้องบอกว่าณสนามที่แห่งนี้ไม่มีใครเป็นโกได้ หรือไม่มีใครเล่นตำแหน่งโกนะครับ บอกเลยว่าเล่นตำแหน่งอื่นกันหมดนะครับ เขาไม่จัดตำแหน่งโกมาให้ต้องเซฟกันเอาเอง ยิงขวามาก่อนครับ และจังหวะนี้ยิงโอ้โห แต่เต็มไปไม่ตรงโกครับเหมือนตาเขหรืออะไร มีหลอกล่อทีนึงทิมแล้วโอ้โหยังอยู่ครับสกอตแลนด์ยังแข็งอยู่บอลมาที่บุกี้ให้มาที่อะไรเนี่ย เตะพลาดไปเองครับเบอร์8เบอร์8และเบอร์20ทั้งฝั่งโอ้โหเสียได้มาเป็นของฝั่งของสกอตแลนด์พิงแล้วใหญ่กว่าสับหลอกแล้วสับหลอกไปสับหลอกดักไปแล้วยิงเรียบร้อยโอ้โห นี่มันคือ skill play ติดตัวนะครับ โอ้โหดูเบอร์22ครับผิวจริงๆครับ เอาแล้วครับ บุกเกอร์บุกกี้สักอย่างเนี่ย บอลมาที่โอ้โหแล้วโอ้โหมิดเลยครับเข้า2คน2ขา2แข้งหลอกลูกนี้มาจังหวะนี้โลกแล้วล็อกต่อมันจะล็อกอะไรนักหนาอุลเสียบอุลเล่นแรงเข้าหนักเข้าในจะสินไม่ว่าอะไรครับมีเบียดมีคืนครับนี่ยืนเบียดโชว์นี่ใหญ่ใหญ่ยืนเบียดแล้วหนูดูเล่นดูเล่นเบียดดูเบียดเบียดเล่นอ่ะโหแล้วเสียบอลแล้วเล่นเยอะโดนยิงและ 2-1 ครับผมออสเตรียมามั่งครับ เอาแล้วสกอตแลนด์ต้อง ตั้งเกมเอาแล้วโดนเขี่ยแต่ว่ายังหนากว่าครับเบียดไปได้แล้วยังแล้วล้มเองแล้วเรียบร้อยยังแข็งอะเบียดไม่ลงแล้วยิงเบียดไม่ลงแล้วเข้าไงปะทะต่อ ต้องเบียดต้องแข็งยังไงแล้วโอ้โหกลับมาเอาบอลได้แล้วยังไงเบียดลงไหมโอ้โหได้บอลคืนมาครับสำหรับออสเตรียตั้งบอลมาใหม่เบอร์14เบอร์4ให้มาเบอร์ส่งมาเบอร์4ยิงโอ้โหลูกนี้ยังไม่ได้ครับบอลมาอยู่ที่สกอตแลนด์ใหม่แล้วตั้งมายิงลูกนี้มันยิงหรือมันส่งมันยิงหรือมันเตะมั่วไม่มองโกไม่เล็งครับ บอลตั้งใหม่มาที่แล้วยิงโอ้โหเป็นฝั่งออสเตรีย มาแล้วครับ ต้องบอกเลยว่าบอกช็อตนี้เป็นการตีเสมอที่สุดสวยจริงๆสำหรับทีมชาติออสเตรียสกอตแลนด์ต้องคิดแล้วครับว่าจะเล่นยังไงเบอร์8ให้มาเบอร์8จังหวะนี้คืนแล้วทำเสียบอลครับเบอร์22มาอยู่ครับตอนนี้เบอร์2โอ้โหไปดูวิ่งไล่ครับแล้วโดนหลอกจังหวะนี้แล้วยิงโอ้โหยิงแบบไม่เต็มเท้าครับเป็นนอนยิงมีการเตะชิงทีนึงแล้วให้เพื่อนแล้วโอ้แต่ว่าเพื่อนไม่ยิงตรงตัวนะครับเตะเฉียงครับแล้วเอายังได้บอลครับเบอร์20คืนบอลมาเบอร์20ต่อบอลครับทีมเอาเตะแล้วทำบอลเสียบอลหล่นแล้วยิงโอ้โหยิงว่าลูกนี้เบอร์เอาแล้วหลอกมาได้ตรงนี้โล่งส่งให้เพื่อน one two เบอร์20ยังไงตั้งยิงไม่ได้ครับยังไงส่งให้กำแพงอีกทีนึงครับไม่มีเขตออกแล้วนั้นครับบอลนักเลงเอาแล้วตั้งมาเบอร์4ยิงแล้วหมดเวลาครึ่งแรกไปก่อนครับ มาต้องบอกว่าสุดยอดทั้งสองทีมเลยครับ รอเปิดครึ่งหลังเลยครับ แต่เริ่มเคลียร์ครับผมทีมออสเตรียเคลียร์ก่อนนะครับบอลอยู่ที่ออสเตรียต่อบอลมาให้เบอร์4เบอร์4ล็อกครึ่งล็อกหลอกล็อกครึ่งล็อกหลอกแล้วโอ้โหจาน ช็อตนี้ยังไงครับดูภาพช้าช็อตนี้ยังไงบอกทีนี่นอนใส่เต็มหน้า โอ้โหไม่บอกเลยว่าธรรมดาครับสำหรับทีมสกอตแลนด์โชว์ความนักเลงของบอลนักเลงมาแล้วครับเราไปได้ลูกนี้ครับลูกยิง ต้องตั้งบอลขึ้นใหม่ครับบอลนักเลงโผล่มาแล้วหนึ่งจังหวะครับสกอตแลนด์เป็นคนเปิดจังหวะบอลนักเลงไป แล้วได้บอลคืนมาครับตอนนี้บอล ตั้งมาใหม่ครับ ได้ต่อบอล one two แล้วยิงหัวยิงแล้วล้มเองครับโอ้โหมันหลอกล่อครับมันเป็นการหลอกการขู่นี่เอง มาหน่อยเบอร์22ครับ เพื่อนโล่งอยู่ให้มาจับคืนครับ หลอกมาข้างในมีเพื่อนแล้วโอ้โหจะยิงจะส่งไม่รู้ครับแต่ไม่ตรงโกเลยเบอร์14ตั้งมาให้เบอร์20แล้วมีโลอ้าวจานเอาอีกแล้วผู้ตัดสินไม่เป่าแล้วรอบนี้เหนื่อยแล้วผู้ตัดสินบอกไม่เป็นไรไม่เป่าเล่นต่อครับ มีดึงเสื้อเกิดขึ้นครับบอลนักเลงฝั่งไหนไม่รู้มองไม่ทันครับอ้าวลุกจังหวะนี้ทำส้มหล่นส้มพลาดมาโอ้โหยังตั้งบอลได้ครับสกอตแลนด์มาใหม่ครับเบอร์14ยังไงยิงโอ้โหยิงเลยแล้วจังหวะนี้โกโลงจงยิงเรียบร้อยครับ ฝั่งออสเตรียบอกกูขอแล้วกันนั่งสมาธิโชว์เท่เลยวันนี้ เอาแล้วครับสกอตแลนด์เครียดแล้วตอนนี้22ตั้งมาหลอดมาได้ยิงแล้วเรียบร้อยแล้วต่อมาไวเล่นไวจบไวเลยเอาแล้วครับแค่หมุนก็ได้ยิงแล้วครับต้อง เช็คโกหน่อยแล้วนะครับ ต้องเช็คเอาแล้วพลาดจังหวะนี้ยิงซ้ำโอ้โห โกโกโก ที่เดิมมุมเดิมดีใจกันท่าเดิมเลยครับ เอาแล้วครับ คนดีคนเดิมเลยครับ ยิงติดต่อกันไม่ให้พักเลยหมุนแล้วยิงรอบนี้ติดแล้วครับเกือบได้ไหลครับ4-3แล้วครับสกอตแลนด์เบอร์22ครับเอาแล้วเบอร์8เอาแล้วมีล้มครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรเล่นต่อไม่ได้ว่าไม่เห็นครับผู้ตัดสินตาไม่ค่อยดีต้องดูเจ้าจังหวะนี้จะมีการยิงประตูเกิดขึ้นแล้วโอ้ยใส่จังหวะนี้ก็ไม่ตรงกรอบเลยครับ แล้วเบอร์30ยังไง ตั้งบอลมาเพื่อนลงยิงใส่โอ้โหไม่ได้มาแล้วบอลมาที่เบอร์8เบอร์8โดนชนกระแทกโอ้โหเบี้ยวเลยครับตัวเล็กกว่าครับ เอียงเลยครับมีเอียงนะฮะเอาแล้วดักบอลได้ครับตั้งบอลมาใหม่จังหวะนี้คืนมา เบอร์8ล็อกขึ้นล็อกขึ้นล็อกหลอกหลอกแล้วโดนทิมและโดนทิมจังหวะนี้บิดไปยิง โอ้โหแล้วมาที่เบอร์22เบอร์22โอ้เบียดแล้วลูกนี้สิไม่ว่าอะไรเหมือนเดิมเบอร์4จับตั้งแล้วยิงไม่ตรงกรอบอีกแล้วนี่ยิงเหลือนี่เปิดครับบอลมาเดียวๆโอ้เซฟได้บอลมาเดียวๆโอ้โหไม่เข้าเบอร์20เล็งดีๆครับเล็งดีๆเอาโสกว่าครับเอาโสกว่า ฝั่ง สกอตแลนด์นี่ยังดูวัยรุ่นวัยรุ่นครับแต่ว่าฝั่งออสเตรียนี่อาวุโสแล้วเตะพอแล้วลูกนี้โอ้โหอาวุโสก็ไม่เกรงใจอยู่ดีไม่เกรงใจใครอยู่ดียังโดดดึงดังอยู่ยังปึงปัง เอาแล้วครับต้องตั้งบอลเล่นใหม่สกอตแลนด์เดือดร้อนแล้วเบอร์22ทำไงแบบเดิมเลยไหมขึงหลอกแล้วมีใหญ่กว่าแล้วยิง บล็อกไปได้มาแล้วคนดีคนเดิมทรงมอทรงเดิมหลอกตาบอกแล้วยิง ใส่คืนโอ้โห โก้โก้โก้ตีลังกาโชว์เด็กนะตีลังกาให้เด็กมันดูครับตอนนี้ นำห่างแล้วครับสำหรับทีมออสเตรียยิงลูกนี้ไม่เข้าจังลูกนี้แล้วมันเข้าจนได้ว่ะซ้ำจนเข้าครับโอ้โห ดูมันทำครับนี่ตีลังกาครับแหยมแหยมกันหน่อยโอ้โหแล้วมันยิงไม่เข้าไม่ได้ต้องยิงให้เข้าครับซ้ำจนเข้าอ่ะสับหลอกไปข้างบนครับหลอกแล้วมีโอ้โหชนลูกนี้เอากลับมาได้ครับกระแทกคืนครับเอาแล้วตอนนี้เดือดมาก5-5ครับจะจบยังไงแล้วจับได้ลูกนี้ยิงไกลเรียบร้อยโก้โก้ ทิ้งประตูกันแล้วครับออสเตรียไม่รู้เพื่อนไม่รู้กันเลยครับ แล้วเปิดมายิงเลยครับเอาแล้วเริ่มหัวลมแล้วครับเริ่มใส่ลมแต่หมดเวลาก่อนครับหมดเวลาแล้วจบเกมครับก่อนจะได้ใส่อารมณ์ไปมากกว่านี้ครับพักกันแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวมีการต่อยกันในสนามเกิดขึ้นไม่เอาครับไม่เอา มาดูฝั่งพี่ใหญ่กันบ้างดีกว่าเสื้อแดงเสื้อขาวกับโปรตุเกสและทีมชาติอะไรไม่รู้ตั้งชื่อทีมชาติเป็นอะไรก็ไม่รู้ดีแล้วเปิดมาโปรตุเกส 2-0 แล้วพอดีเพิ่งตัดกล้องมาครับถ่ายทอดสดไปนานแล้วเพิ่งตัดกล้องมา ก็เลยเห็นนำไปแล้วโปรตุเกสนำอยู่ครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสคนยิงครับ นะครับ ฝั่งทีมสีขาวได้บุกแล้วเสียบอุ้ยแล้วลูกเอาอุ้ยเสียบเตะขากันบ้างแล้วโหมีเตะขามีสกิดบอลนักเลงโปรตุเกสเริ่มก่อนแล้วครับโชว์ความนักเลงครับเอาแล้วไงบังบอลและเบอร์7โรนัลโดเบอร์7ขึงหลอกแล้วเบียดโอ้แล้วล้มไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรสมอเองหรือเปล่าไม่มั่นใจผู้ตัดสินเลยไม่เอาเลยรู้นี่มีการเบียดมันเกิดขึ้นมีการใส่กันเกิดขึ้นแล้วล้มมีกระชากลากล้มมีโอ้โหแล้วเสียบลูกนี้บูโน่โอ้โหดูมันทำครับนี่ทิมเข้าขาเต็มๆได้ฟาวกันแล้วโปรตุเกสได้ฟาวกันก่อนเลย ครับ มาที่เฟอร์นันเดสวิ่งไล่แล้วเบอร์14ของฝั่งทีมสีขาว แล้วหลุดมายิงไม่ตรงกรอบ เบียดมาลูกนี้มีการใส่เข่ากันนิดนึงผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรต้องคืนบอลกลับไปก่อนครับเปเป้ให้มาบูโน่ตั้งยังไงคืนหลอกให้โรนัลโดยิงขวาโอ้ ยังไม่ได้ประตูครับเบียดมีเบียดแย่กันใหญ่ตอนนี้ต้องแย่กันหน่อยครับอ้าวแล้วมีล้มกันแล้วผู้ตัดสินช่างมันครับเป่าฟาวแต่ยังไม่เอาฟาวตอนนี้เปิดมาบอลกลับมาที่โปรตุเกสแล้วเป็นฟาวแล้วครับ ไม่รู้ฟาวอะไรมองไม่เหมือนกันครับคนพลาดก็มองไม่ทันลูกนี้ตั้งบอลยิงขวาโอ้ยเกือบเสียคือหลังมาลงโลงแบบนี้เขี่ยให้เพื่อนแล้วยิงเอาแล้วจังหวะนี้ตั้งบอลใหม่ครับโปรตุเกสต้องค่อยๆขึ้นค่อยๆประคองแล้วไม่มีโกลงแล้วลงได้ยังไงส่งโรนัลโดจะตีลังกายิงโชว์แต่มันเกินไปง่ายๆทำได้ไม่ทำครับทำให้มันยากโรนัลโดพยายามจะเลื้อยไปแต่ว่าใช้แรงกระแทกไม่พอครับ คืนกลับล็อกมีการเบียดเกิดขึ้นมีประกบแล้วมีเสียบแรงเลื่อนแรงเริ่มเล่นแรงเตะอัดแล้วโอ้โห อะไร โอ้โหเมื่อกี้ผมเห็นอะไรไรเดอร์คิกใช่ไหมเตะอัดปุ๊บกระโดดถีบปั๊บเลยครับคุณผู้ชม กระโดดถีบใส่บูโน่เลยครับแต่ผู้ตัดสินแม่งไม่เป่าฟาวล์ครับเล่นต่อเมื่อกี้มันสุดยอดครับ กระโดดถีบเกิดขึ้นแต่บูโน่ไม่ได้ทำหน้าซึ่งเหมือนที่จะเกิดขึ้นครับมีเบียดมีคึงมีหลอกแล้วหมุนยิงลูกนี้ไม่เข้า โอ้โห ลูกนี้ต้องบอกเลยจังหวะเมื่อกี้ทำผมอึ้งมากครับ มึงยิงอัดกูใช่ไหมกูโดดถีบแม่งเลยบูโน่ใส่อารมณ์ใช่ไหมนี่ใส่อารมณ์นะแล้วโดนยิงจนได้เลยครับมีการไปด่าเพื่อนแล้วโรนัลโดมึงไม่ดูเลยโกโลมึงไม่เห็นหรืออะไร โรนัลโดพลิกหมุนยิง เสียจังหวะไปแต่ก็ยังไม่เข้าครับ เหลือ7 วิสุดท้ายมีการเสียบเกิดขึ้นแล้วเจ็บไหมไม่เจ็บผู้ตัดสินไม่เป่าไม่แกล้งเจ็บกูไม่เป่าแล้วจังหวะนี้หมดเวลาจะวิ่งเข้ามาต่อยกันแล้วล่าสุดดีนะเสียงหวีดช่วยกันก่อนครับไม่งั้นโดนเปิดหน้าแล้วเมื่อกี้เกือบมีปัญหา บอลนะครับต้องเล่นกันอย่างสุจริตครับไม่เล่นแรงมีการรู้จักขอโทษขออภัยกันนะครับแต่กับสนามนี้ครับกระโดดถีบไม่เป็นว่าเล่นเลยครับเอามีเล่นแรงก็ใส่อีกแล้วมีใส่กันหน้าโกครับแต่ยังไม่เข้ามีเบียดกันดูใหญ่กว่าครับ ยังไงโปรตุเกสเกตว่าไงล็อกหลอกคึงค่อยๆจิ้มแล้วพาลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับทำส้มหล่นครับเปเป้บอกขอครับนี่ดูท่ากูด้วยครับเปเป้บอก เปเป้บอกประมุกครับยิงลูกนี้เข้าไปนะครับ ทางบอลมาใหม่เบอร์11ให้มา ส่งคืนมาเบอร์11หลอกแล้วทีมลูกนี้โอ้โหบอลเสียไปเป็นของฝั่งโปรตุเกสให้บอลไม่ได้แล้วโปรตุเกสขอแย่งไปลูกนี้เป็นส้มหล่นไส้เองเลยครับ เอาเร็วครับเริ่มตามมาดีๆครับสำหรับทีมฝั่งตรงข้ามโปรตุเกสโดนเบียดนะโหไม่ว่าอะไรเปเป้บอกแล้วเจอบูโน่บอกแล้วเจอกูมีดอกบอลครับให้มาที่เฟรนเดสคืนมาโรนัลโดตรงนี้โล่งๆจัดยิงขวาไม่ได้เลย บูโน่เฟรนเดสจับได้แล้วพยายามพิงหลอกพิงไว้ครับตัวเล็กกว่าก็ไม่กลัวครับพิงได้ก็พิงแล้วยิงหูแล้วยิงซ้ำแล้วเข้าจนได้แล้วครับ แม่เบอร์15ขึ้นมามองบอลไม่เห็นเลยครับอยู่ในโกแล้วเลยครับ มองไม่ทันไม่ว่าเข้าไปแล้วเนี่ยช่วยไม่ได้นะครับเอาแล้วบอลดูที่เบอร์15เดี๋ยวกิโตโอ้ยแล้วเบียดครับเปเป้โอ้ยโดนเบียดกลับก็เอาแล้วครับเปเป้โดนเบียดกลับยอมไหมโอ้ยไม่ยอมจะวิ่งเข้าไปสกัดเขาครับแต่ว่าบอลไม่อยู่ครับ เอาเตะมีการเซเกิดขึ้นครับโดนหัวขากันไปผู้ตัดสินบอกไม่เห็นไม่เป็นไรบอกโอ้โหแล้วล้มอีกหนึ่งทีครับ อันนี้คือบอลธรรมดาครับไม่มีการเล่นแรงเลยจริงๆครับไม่มีฟาวล์ด้วยครับ <laughs> มีฟาวล์แต่ไม่มีใบครับบอกเลยเล่นไงก็ไม่ได้ออกครับ โรนโดหลอก โรนโดขึงยิงหูไปดาวอังคารโกนิดเดียวครับ มีการเจิงจ้องจะเตะขากันเกิดขึ้นแล้วเสียบลูกนี้หลอกไม่ได้แล้วเสียบลูกแล้วโดนยิงซะก่อนเสียบอีกครับจังหวะนี้เบอร์14ครับโอ้โหหลุดหน้าด้วยครับจริงจังมากครับ เตะเบอร์11แข็งกว่าครับ แล้วเป็นไงพี่โดจะไปเตะขาแต่ไม่ถึงแล้วโอ้โหเกือบโดนยิงเกือบเสียแต่ยังได้อยู่แล้วเป็นจังหวะฟาวล์ครับ โปรตุเกสเล่นใหม่ตั้งใหม่มีที่แล้วยิงเลยครับบล็อกได้ยิงวันเดส ต้องแย่งให้ได้ครับ ไม่งั้นเสียจังหวะนี่โดนตีเสมอได้แล้วยิงขวายิงซ้ำไม่เข้า มันระยำเหลือเกินครับ โอ้โหรำยำใจคนเซฟคนรับไม่ใช่โกแต่เหนียวกว่าเอามีการวิ่งไล่เตะขากันเกิดขึ้นครับกลางสนามไม่รู้ดูไม่ทันครับแล้วโดนยิงตีเสมอจนได้ครับโปรตุเกส มีกุมขมับกุมกันเครียดกันหน่อยครับ ต้องรีบเล่นแล้วครับโปรตุเกสออกมาโรนลโดแล้วเสียบอลให้เบอร์11เบอร์11ได้มาจังหวะนี้มาที่เบอร์เลยไม่รู้แต่ว่าเสียบอลจังหวะนี้บูโน่ยิงลูกนี้ยังติดอยู่ไม่ใช่โกไม่ได้เล่นตำแหน่งโกครับแต่เซฟเหนียวกว่าโกอีกไปเล่นโกไปเบอร์14ดึกล็อกยึกยักแล้วส่งมาโรนลโดเอาบอลไม่ได้ครับแล้วส่งคืนไปให้เขาเฉยครับบอลไม่ได้ตั้งใจไปเบอร์15ต่อมาให้กับเบอร์11ยิงลูกนี้อย่างเดียวแล้วซ้ำลูกนี้เบอร์15บอลมาจากไหนไม่รู้มีตีนดูดครับนึกว่าฮาแลนด์ครับ มีพลังตีนดูดพิฆาตครับโอ้โหเอาแล้วครับ5-4แล้วเอาโรนลโดเลี้ยงไปยืนอยู่เลี้ยงอยู่ดีๆลื่นครับโอ้โหเสียหน้าไหมครับเนี่ยขายหน้าไหมเอามีล้มเกิดขึ้นครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรลื่นล้มเองครับแล้วดูยิงลูกนี้โอ้ไม่เล็งโกแล้วครับ เล็งอะไรครับตรงนั้น ดูแล้วตั้งบอลมาใหม่แล้วจังหวะนี้ยังไงแล้วโปรตุเกสแล้วโดนซ้ำเรียบร้อย6-4ครับตอกย้ำครับลูกนี้ไม่น่ารอดครับ6วิสุดท้ายโปรตุเกสเอาอะไรไปสู้จะเอาอะไรไปสู้แล้วยิงแล้วซ้ำยิงไม่ได้แล้วล็อกแล้วโหหมดเวลากันแล้วครับ ฝั่งโปรตุเกสครับแพ้ไปครับด้วยสกอร์4-6